คนเล่าเนาะจ้ะพี่น้องเวลามีปัญหาหรือเจอกับความทุกข์ต่างๆนานาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาสิมีวิธีคิดจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้เฮาบ่เป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มารับชมรับฟังกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับธรรมะเตือนสติจ้ะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกลับมาพบกับ Madam Esan Pasaab Chanel อีกคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้มาดามกะ มีธรรมะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีธรรมะเตือนสติสอนใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของมาดามเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่มาดามยกตัวอย่างมา เปรียบเทียบเพื่อที่ ที่สอนจิตสอนใจ พี่น้องที่เขามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับอันดับแรกเนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทุกๆคนที่เสียสละเวลาอันมีค่า ของพี่ของน้องเขามารับชมคลิปคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็มาดามก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่ ได้เขามาฟังธรรมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการฟังธรรมเนี่ยถือว่าเป็นการ สะสมบุญอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถือว่าได้บุญ อีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนอกจากว่าการที่เฮา ให้ทานหรือการทำบุญตักบาตรต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องบ่ว่าการฟังธรรมก็ถือว่าเป็น บุญกริยาวัตถุเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่ สามารถ สร้างบุญสร้างกุศลได้อีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับ มื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็สิมาเล่าธรรมะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับ คิด คิดเป็นก็เห็นสุขเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็มารับฟังกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไอชีวิตคนเฮาเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือจังชีวิตของมาดามเองนี่ก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กว่าเฮาสิผ่านมาอยู่ตรงจุดจุดนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาดามก็อายุสามสิบห้าปีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันเป็นก็ผ่านมาเป็นเวลามาเป็นครึ่งคนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออก็ย่อมต้องมีการผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆนานามามากมายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เรื่องดีๆก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเรื่องดีๆที่พบเจอมา ก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเรื่องร้ายๆก็มีมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ มีเจอเรื่องดีก็ต้องเจอเรื่องร้ายอืม มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นสัจสัจธรรมแห่งความจริงนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่า ทุกๆครั้งที่เฮา เจอความทุกข์เนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเจอปัญหาเจออุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาสิมี วิธีคิดจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากที่ที่มาดามอะ ตั้งแต่สมัยก่อนที่มาดาม ยังบ่ได้ หันหน้าเข้าหาธรรมะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะยังบ่ได้ รู้จักกับธรรมะแบบท่องแท้แต่ว่า แต่ก่อนเนี่ยก็นับถือศาสนาพุทธอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ เข้าซึ้งถึงอันรสพระธรรมของคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นได้สั่งสอนมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คือเป็นชาวพุทธคนหนึ่งแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องอืมแต่พอ ตัวของมาดามเองเนี่ย ได้ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆนานามาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอมันเจอความทุกข์หลายมันเจอปัญหาต่างๆนานาหลายมันเลยได้เฮ็ดให้ มาดามเนี่ย ได้คิดนะจ๊ะพี่น้องเนาะได้คิดเพราะว่าหยังได้คิดเพราะว่า ได้เจอธรรมะของพระพุทธเจ้าจ้ะพี่น้อง มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามอยากมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้เป็น อุทาหรณ์หรือว่าเป็น ธรรมะเตือนสติเตือนใจพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือก็คือว่าแต่ สมัยแต่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องมาดามเนี่ย ก็ มีแฟนมีครอบครัวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาดามนี่ เป็นทุกข์จ้ะพี่น้องเป็นทุกข์เพราะการที่ว่าแฟนของเฮาเนี่ย หนึ่งล่ะกินเหล้าสูบบุหรี่ เสพสิ่งเสพติดนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ติดหมู่นะจ๊ะพี่น้องเออ ซึ่งการที่มาดามเนี่ยมีแฟนแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงคนใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่เจอกับปัญหาในชีวิตคู่แบบนี้ก็ย่อมต้องเป็นทุกข์นะจ๊ะพี่น้องย่อมมีความเครียดความวิตกกังวลนะจ๊ะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังชีวิตของเฮาคือเป็นแบบนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เออ อยากสิให้ปัญหาเรานี่นะจ๊ะพี่น้องที่มาดามกำลังพบเจอเนี่ย ให้มันเคลียร์เนาะจ๊ะพี่น้องให้มันเคลียร์ให้มัน สิ้นสุดให้มันจบสักทีเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะแต่มันก็ สิ้นสุดบ่ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเป็นหยังคือว่าสิ้นสุดบ่ได้เนาะจ๊ะพี่น้อง สิ้นสุดบ่ได้เพราะว่า ขึ้นอยู่กับใจของเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องใจของเฮามัน บ่เข้มแข็ง มันบ่สามารถที่จะตัดสินใจหยังเด็ดขาดได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออด้วยความที่เฮาเนี่ยยังฮักเขาอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลย เกิดความใจอ่อนแล้วก็คือว่า ความฮักกันแหละจ้ะพี่น้องเออเฮ็ดให้เฮาเนี่ย บ่สามารถที่จะ ตัดสินใจเลิกลาหรือว่าเดินแยกทางออกมาได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากคนฮักของเฮา ในขณะเดียวกันเขาก็บ่ได้สนใจเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาก็ยังคงไปกินเหล้า ติดหมู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เนาะจ้ะพี่น้องเออแล้วเขาก็บ่ได้มาสนใจเฮาอีกแต่ว่าเฮาเนี่ยนอนอยู่ห้องเนี่ยเฮารอเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืม เฮารอให้คนฮักของเฮาเนี่ยกลับมาหาเฮา อยู่ห้อง เว้าแล้วกันน้ำตาสิไหลเนาะจ้ะพี่น้องนะพูดถึงเรื่องของอดีตนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าก็อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพื่อสิได้เป็น วิทยาทานเป็นอุทาหรณ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ บัดที่นี่ เขาก็ไปใช้ชีวิตในแบบของเขาเนาะจ้ะพี่น้องเขาบ่ได้มาสนใจเฮาว่าเฮานี่สิมี ความคิดแบบใดเฮา เออเฮาเป็นทุกข์อยู่บ่กับการกระทำของเขาที่เขาทำแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเขาก็บ่ได้มาคิดถึงจิตใจของเฮาตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องพอเขาไปไปเที่ยวกับหมู่ไปกินเหล้าอยู่ห้องหมู่เนาะจ้ะพี่น้อง ตัวของมาดามเองนี่ก็ต้องคิดว่าไปกินอยู่ไส เมื่อตอนไหนสิกลับมาอย่างประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้มาดามน่ะเกิดความทุกข์ใจเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าการที่เฮาไป ไปวิ่งตามเขาหรือว่าโลคอยให้เขาเนี่ยกลับมาหาเฮาเนี่ยอยากให้เขาเนี่ยเป็นคือที่มาดามคิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็มีแต่ความทุกข์ใจนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าสิ่งความเป็นจริงแล้วมันมันบ่ได้เป็นคือมาดามคิดนะจ๊ะพี่น้องมันตรงกันข้ามนะจ๊ะพี่น้องเนาะคือว่าเขาก็ไปกินเหล้าของเขาเขาบ่ได้สนใจว่าเฮาสิหาเขาอยู่ห้องนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาที่นี้มาดามก็ เป็นทุกข์ดนจ้ะพี่น้องนาน นานหลายเกือบ ครึ่งปีพุ่นละจ้ะพี่น้องเออที่เจ้าของนี่บ่สามารถที่สิตัดสินใจหยังได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะด้วยความฮักล่ะจ้ะพี่น้องเออนี่แหละเขาเอิ้นว่าความฮักทำให้คนตาบอดเนาะจ้ะพี่น้อง มาที่นี่ มาดามก็ไปก็ยังคงไปทำงานคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเออ ร่างกายนี่มันไปทำงานอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าจิตใจเนี่ยมันเป็นทุกข์เออ มันเป็นทุกข์คือว่ายังคิดคิดนำแฟนเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องว่าเมื่อไหร่แฟนเฮาเนี่ยสิกลับตัวกลับใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิเป็นคนดีบ่ไปยุ่งเกี่ยวกับเหล้ายาสิ่งเสพติดหมู่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเลือกคบหมู่ที่ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็หันมา หาครอบครัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ คือว่า ได้แต่คิดนะจ้ะพี่น้อง พอคิดคิดคิดหลายมันบ่เป็นคือที่มาดามคิดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีแต่ตัวของมาดามเองเท่านั้นแหละจ้ะพี่น้องที่เกิดความทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเออกินบ่ได้นอนบ่หลับเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ ถึงกับขั้นนั้นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง คิดที่สิเลิกอยู่ได้อพี่น้องคิดที่สิเลิกหลายรอบต่อหลายรอบแต่เจ้าของก็เอ็ดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ ด้วยคำว่าฮักคำเดียวล่ะจ้ะพี่น้องเออฮักแต่ว่าบ่มีสติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอิ้นว่าความฮักที่ขาดสติเนาะจ้ะพี่น้องย่อมเฮ็ดให้เจ้าของเนี่ยเป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้หลังคนเนี่ยในซุมื้อเนี่ยชีวิตคู่เนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอาจสิประสบ ปัญหาคือมาดามอยู่ก็ได้ที่มาดามเล่าอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ แต่ว่า ก็ยังบ่สามารถ ตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่สามารถเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้ก็ยอมทนยอมจมปักยอมเจ็บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะยอมเป็นทุกข์อยู่จังซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บาดที่นี่ พอมาดามเป็นทุกข์มาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ มาดามก็ได้มีโอกาสเนาะจ้ะพี่น้องเนาะได้มีโอกาส รู้จักกับพี่คนหนึ่งอะจ้ะพี่พี่ในที่ทำงานล่ะจ้ะ เพิ่น เพิ่นมาแนะนำ ต้องมาน้ำตามาดามสิไหล เพิ่นมาแนะนำนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพิ่น มาชี้ชี้ทางสว่างให้กับมาดามเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นพี่พี่คนที่มาดามเนี่ยสนิทนะจ๊ะพี่น้องเออ เพิ่นก็สิเห็นเพิ่นก็สิฮู้แล้วว่ามาดามนี่มีความทุกข์ใจจังใดเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาแนะนำว่า พอดีว่าเพิ่นน่ะเป็นสายบุญ เพิ่นน่ะไปทำบุญทำหยังมาเพิ่นก็มีหนังสือธรรมะมานะจ๊ะพี่น้องเนาะพอเพิ่นมีหนังสือธรรมะมาสิเพิ่นก็เลยว่า เอาบ่พี่สิเอาหนังสือธรรมะมาให้อ่านเพิ่นว่าจังซี่ มาทีนี้มาดามก็เลยว่า จากจากแต่ก่อนนี่บ่ค่อยบ่ค่อยสนใจเรื่องหนังสือธรรมะอย่างนี้ในพี่น้องเอ้ยเออ ก็เลยว่าลองเอามาอ่านเบิ่งจ้ะพี่ว่าสิล่ะ ทีนี้พ่อ พ่อพี่เพิ่นเอามาให้มาดามก็เลยเลยได้ลองอ่านเบิ่งปรากฏว่า อ่านแล้วหนังสือธรรมะมันตรงกับชีวิตมาดามตอนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็เลย ลองเอาคำสอนที่หลวงพ่อที่เพิ่น อันเขียนมาในหนังสือเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอามาปรับใช้มาปรับใช้กับชีวิตของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปรับใช้กับชีวิตแล้วก็ปรับจิตปรับใจของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือ จากที่มาดามเคยเป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นทุกข์กับแฟนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นทุกข์เพราะความคิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่มีบ่มีความทุกข์ใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่สามารถสาเหตุที่ทำให้เฮาเป็นทุกข์นี่ก็เพราะว่าความคิดของเฮาเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออ ที่มาดามเนี่ยทุกข์หลายก็เพราะความคิดของตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องทีนี้พ่อมาดามได้อ่านหนังสือธรรมะแล้วก็ได้เอาคำสอนของหลวงพ่อในหนังสือนั้นมา มาปรับมาเปลี่ยนใช้ในชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องคือตอนนั้นมาดามเนี่ยได้เปลี่ยนเปลี่ยนแนวคิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเปลี่ยนวิธีคิดแล้วจากแต่ก่อนเนี่ย ที่มาดามไม่ต้องไปตามไล่จี้ไล่เช็คเขาเนาะจ้ะพี่น้องว่าเขาไปไสเขาอยู่กับไผเขาไปกินอยู่ไสตอนใดเขาสิกลับห้องอย่างแบบเนี้ย มาดามก็เลยเปลี่ยนเลยแบบเนี้ยลองเปลี่ยนมุมมองนะจ๊ะพี่น้องเนาะลองเปลี่ยนมุมมองว่า มันก็เป็นชีวิตของเขานะจ๊ะพี่น้องเออ เขามีสิทธิ์ที่จะไปเอ็ดหยังก็ได้ ตามที่ใจเขาอยากเอ็ดนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็คือคนอื่นนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาบ่มีสิทธิ์ที่สิไปห้ามหรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์ให้เขาเป็นจังซั่นจังซี่ตามที่เฮาคิดนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่เฮาคิดจังซี่แล้วเขาบ่เป็นคือที่เฮาคิดนี่มีแต่ตัวเฮาเท่านั้นที่เป็นทุกข์นะจ๊ะพี่น้องมาดามก็เลยหยุดจ้ะพี่น้อง ก็เลยหยุด หยุดคิดแล้วก็หยุดหยุดไปตามเขาว่า ให้เขากลับห้องจังซั่นจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็เลยเลิกเลิกสนใจเลยเขาอยากไปไสอยากไปอิหยังจังไดก็คือแล้วแต่เรื่องของเขานะจ๊ะพี่น้องมาที่นี่ มาดามก็กลับมาเบิ่งจิตเบิ่งใจตัวตัวเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เออ มาเบิ่งจิตใจตัวเองว่า เป็นจังได ควรสิ เดินทางต่อไปแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะควรสิเลือกทางเดินแบบใดให้กับชีวิตตัวเองเนาะจ้ะพี่น้อง มาดามเองนี่ก็ได้ก็ได้คิดแล้วก็ ตั้งคำถามถามใจตัวเองนั่นแหละจ้ะพี่น้องว่าสิยอมเจ็บมื้อนี้หรือ เป็นเทื่อสุดท้ายหรือสิเจ็บตลอดไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออสิยอมทุกข์แค่มื้อนี้ มื้อเดียวบ่หรือสิยอมทุกข์ตลอดชีวิตเนาะจ้ะพี่น้อง มาดามก็เลย แต่ช่วงแต่ว่าสิให้มาดามแบบว่าตัดสินใจแบบว่า ฟุดเทื่อเดียวเลยเนี่ยมันเอ็ดบ่ได้หรอกจ้ะพี่น้องมันเอ็ดยากแต่ว่าในช่วงขณะนั้นมาดามก็ได้ยั้งใจตัวเองนะจ้ะพี่น้องเนาะชั่งใจตัวเองนะจ้ะพี่น้องเออ ว่า สิเป็นจังไดถ้าสมมุติว่าเฮาเนี่ย สิถอยดีกว่าเออ สิถอยดีกว่าคือคือว่าเริ่มทำใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออมาดามก็ได้เริ่มทำใจ พอได้มาสักพักหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมก็คือต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตของไผของมันเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือยังพักอยู่ในห้องเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าแฟนของมาดามก็ใช้ชีวิตไปในแบบของของแกเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาดามก็ ใช้ชีวิตในแบบของมาดามก็คือไปทำงานอืมพอเลิกงานมาก็คือกลับมาห้องอืมแต่ว่ามาดามสิบ่ได้แบบว่า ต้องหันหน้าไปพึ่ง เขาผับเขาบาร์กินเหล้ากินยาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็คือหันหน้าเข้าธรรมะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะใส่ธรรมะในการ ดำเนินชีวิตใช้ธรรมะในการแก้ปัญหาชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืม มาดามก็เลยได้เปลี่ยนความคิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเปลี่ยนจากที่เคยคิดลบเนาะจ้ะพี่น้องความคิดในในด้านลบๆด้านร้ายๆเนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดมันมาเป็นแบบ สิว่าสิว่าเป็น คิดบวก ก็ก็ก็เอิ้นว่าคิดบวกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมแต่ว่าสิเอิ้นว่าเป็น คนโลกสวยก็ ก็คือสิบ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาดามเนี่ย ได้คิดแล้วก็มองเห็นความจริงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าคนเฮาเนี่ยถ้าสมมุติมันเป็นคู่กันอีหลีเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเกิดมาใส่เวรใส่กรรมจั่งใดก็ต้องใส่กันให้มันเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออถ้าเป็นคู่บุญคู่บารมีกันก็สิมาสร้างสร้างแต่ความดีซอยกันสร้างความดีนะจ้ะพี่น้องส่วนกันเฮ็ดความดีนะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าถ้าคู่ของเฮาเนี่ย มาสร้างแต่ ความ ความบ่สบายใจให้กับเฮาเนี่ยก็คิดซะว่าเขาคงมาใส่กรรมเฮาเนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็เลยคิดแบบนี้เออ พอมาดามคิดจั่งซี้ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็เลย เริ่มปล่อยวางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เริ่มปล่อยวางจิตใจตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปคาดหวังอิหยังกับเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องของเวลาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาบ่บ่ไปยึดบ่ไปรั้งบ่ไปยื้อเขาไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คนเฮาถ้าสิมันมันสิเป็นคู่กันจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องคือคือคำโบราณที่เฮาเคยได้ยินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคู่กันแล้วก็บ่แคล้วกันดอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นทำนองนี้มาดามก็เลย ปล่อยเลยจ้ะพี่น้อง แล้วมาดามก็เลยหันกลับมา ให้ค่าแล้วก็เห็นความสำคัญของตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็นความสำคัญในสิ่งที่มาดามมีอยู่ตอนนั้นก็คือว่าเฮาควรฮักตัวเองดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะฮักตัวเองให้เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็นค่าของสิ่งที่เฮามีก็คือคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เฮาดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนที่เพิ่นฮักเฮาด้วยใจที่บริสุทธิ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะพี่น้องคนเฮาเวลามีความทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิหันหน้าหาที่พึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่พึ่งของคนที่เป็นลูกก็คือ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะพอเฮาคิดจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิสบายใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็นคุณค่าคนที่เขาฮักเฮาอีหลีเนี่ย มากกว่าการที่เฮาสิไปเสียเวลากับคนที่เขาบ่เคยเห็นค่าแล้วก็บ่ให้ความสำคัญกับเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ควรฮักตัวเองให้เป็นแล้วก็หัดพึ่งตัวเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะอย่าไปหวังพึ่งไผนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีไผสามารถมาช่วยเฮาได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะนอกจากตัวของเฮาเองเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะดังคำสอนของพระพุทธพระพุทธเจ้าที่เพิ่นบอกว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะตนที่ฝึกดีแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะใจของเฮาที่ฝึกดีแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเมื่อเวลามีปัญหามีความทุกข์ก็สิสามารถช่วยเหลือตัวตัวเองได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะพี่น้องก็คือว่าคนเฮาควรฮักตัวเองให้เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดให้มาดามเนี่ยได้พบทางออกของชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องคนเฮาถ้าบ่เจอความทุกข์ก็บ่เจอทางออกของชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละที่เพิ่นที่ดังคำที่เพิ่นบอกว่า เจอทุกข์ก็เฮ็ดให้เฮาเจอธรรมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีดวงตาสว่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็นทางออกของชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่เอาปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เฮาได้เจอมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาควรเลือกแก้ไขปัญหาชีวิตของเฮาด้วยสติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิสามารถหาทางออกได้ในทางที่ถูกต้องเนาะจ้ะก็สิเห็นได้ว่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเรื่องต่างๆที่เลวร้ายที่เข้ามาในชีวิตของเฮาเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็บ่ได้มีแต่ด้านด้านเสียจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้มีแต่ด้านลบซะด้านเดียวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าคนเฮาเนี่ยลองเปิดใจนะจ้ะพี่น้องเนาะมองมองหรือว่าคิดในอีกของมุมมองหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิเห็นว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องความทุกข์ต่างๆนานาที่มันเข้ามาในชีวิตของเฮาเนี่ยถ้าเฮาคิดเป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิพวกปัญหาหรือว่าความทุกข์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาเขามาให้เฮาได้เรียนรู้เนาะจ้ะพี่น้องในสอนจิตสอนใจของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะดังคือเหตุการณ์ที่มาดามเจอมาคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้ามาดามบ่เจอความทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะในเรื่องความรักก็บ่ซุมื้อนี้มาดามก็คงสิคิดบ่ได้คือซุมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออนี่แหละจ้ะพี่น้องก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะความทุกข์อีกความหนึ่งความทุกข์หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดให้มาดามเนี่ย เจอกับ ความสุขเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออมีทุกข์ก็ใช่ว่าสิบ่มีความสุขเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีทุกข์ได้จ้ะพี่น้อง ทุกข์มันมาเพื่อสอนให้เราได้เรียนรู้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราสามารถมีความทุกข์ได้และเราก็ เลือกคิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคิดคิดให้เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วเราสิสามารถ มีความสุขอยู่เหนือความทุกข์ กับปัญปัญหาเราเรานั้นได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะโดยที่เราบ่ต้องเป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้อง หลังต่อจากนั้นมามาดามก็เลย ตัดสินใจได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเลือกเลือกใช้ชีวิตด้วยด้วยการตัดสินใจของตัวเองนะจ๊ะพี่น้องก็คือแยกทางกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วก็ ใช้ชีวิตในในแบบของมาดามนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ต่อมา ก็เลย ก็เลยได้ เฮ็ดให้มาดามเนี่ยได้เห็นนะจ๊ะพี่น้องเนาะเห็นสัจธรรมแห่งความจริงในการใช้ชีวิตคู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะเออ ในเรื่องสัจธรรมเกี่ยวกับความรักเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเออว่า คนเฮาเนี่ย เมื่อมีความรักใดนะจ๊ะพี่น้องก็ต้องมีความรักด้วยสติเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเออ ใส่สติ ให้ให้รู้สึกตัวเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอย่าอย่าหน้ามืดตามัวเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอย่าตาบอดเพราะความรักเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะให้เฮามีสติเนาะจ๊ะพี่น้องใส่ปัญญาของเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ทบทวนแล้วก็แก้ปัญหาชีวิตของเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ปัญหาชีวิตนี่มันมีกันทุกคนแหละจ้ะพี่น้องเออ บ่มีไผดอกจ้ะพี่น้องในโลกใบนี้สิบ่มีปัญหาชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางคนมีอาจจะมีปัญหาชีวิตคู่เนาะจ้ะพี่น้องปัญหาคนรักปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องเงินทองปัญหาเรื่องหนี้สินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะปัญหาในที่ทำงานปัญหาเพื่อนร่วมงานปัญหาเกี่ยวกับหัวหน้างานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมัน นานาจิตตังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะปัญหาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะจ๊ะพี่น้องมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยสิประสบปัญหาแบบใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันบ่แม่นประเด็นสำคัญนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเราสิ คิดแบบใดนะจ๊ะพี่น้องเราสิมีวิธีคิดแบบใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า สิสุขหรือทุกข์นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็ ขึ้นอยู่กับความคิดของเราเองนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะตามที่มาดามได้สังเกตเบิ่งเลยคือสมมุติว่า ที่มาดามเป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องตอนที่อยู่กับแฟนน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คือว่ามันเกิดจากความคิดของมาดามเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะความคิดที่เราคิด คิดคาดหวังจากเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ คิดลบคิดร้ายเนาะจ้ะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้ มาดามนี่เป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ แต่พอเฮา เฮาอั่นเฮาเปลี่ยนความคิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออเฮาลองลองคิดไปอีกในมุมมองหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะลองคิดว่าเออชีวิตเขาก็คือชีวิตเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนที่มันสิเป็นคู่กันแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็เป็นคู่กันคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละจ้ะพี่น้องก็ก็เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดให้จิตใจของมาดามเนี่ย เริ่ม ผ่อนคลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเริ่มสงบลงแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออเพราะว่ามาดามเนี่ยใช้ธรรมะจ้ะพี่น้องเป็นยาในการรักษาความทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ